ช่วงเปิดสมองจุดประกายแห่งความคิด
เริ่มต้นรายการด้วยการอัปเดตของ In Trend ประจำสัปดาห์ค่ะ ในช่วงของ iDeaiDo ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นช่วงเปิดเทอมเพราะฉะนั้นหลาย
ใช่
ๆ คนก็จะรู้สึกว่างองแงที่อยากไป เราเลยหาของสนุก ๆ ที่ทุกคนแบบแบกไปโรงเรียน ไปทำงานไป enjoy กับเพื่อนได้ด้วย ชิ้นแรกนี่นะคะ เรียกว่า Wireless Bluetooth Sound Cube ค่ะ รูปร่างหน้าตาเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกับ Cubic แต่ความเจ๋งของลำโพงตัวนี้ก็คือว่าสามารถที่จะยกไปไหนมาไหนก็ได้สะดวกสบาย
ครับ
มีแบตเตอรี่เก็บไว้ในตัว สามารถควบคุมการทำงานด้วยรีโมทคอนโทรลค่ะ แล้วก็สามารถเล่นเพลงต่อเนื่องยาวได้ถึง หก ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญไม่มีสายระยงระยางให้เกะกะ
อืม
เพราะว่าเราสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน หรือคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ต่างๆ ได้ด้วยบลูทูธหรือ wireless นั่นเองนะคะ ง่ายๆ วิธีการเชื่อมต่อของ Cubic Cube สามารถที่จะชาร์จเป็นแบบ เอ ซี adapter แล้วก็เอาไฟเก็บไว้ในตัว
ครับ
ผ่าน ยู เอส บี กับโน้ตบุ๊กก็ได้นะคะ หรือว่ายิง wireless Bluetooth ได้อย่างที่บอกไปเห็นไหมคะ มันจะมีช่องต่อ
ครับ
แล้วก็ปรับเสียง
Volume
volume ต่างๆ ได้เต็มสเกลกระหึ่ม
ค่ะ
ครับ
เลย ชิ้นต่อมานี่นะคะมาเป็นเซตกันเลยค่ะ เรียกว่าบูโรเซตค่ะ ซึ่งของเซตนี้นะคะได้รับรางวัลการออกแบบ Red Dot Design Award ค่ะ ซึ่งรางวัลนี้เนี่ยเขาจะมอบให้กับสุดยอดสินค้าที่ออกแบบเลิศที่สุดนี่ก็ว่าได้นะคะ มาดูกันดีกว่าว่าในเซตนี้มีอะไรบ้างค่ะอ่าชิ้นแรกนี่นะคะ ก็เป็นแว่นขยาย
ค่ะ
ครับผม
เอาไว้สามารถขยายดูเผื่อเราจดโน้ตแล้วแบบว่ามันเล็กเกินไปเราก็สามารถส่องขยายได้
อืม
แล้วก็มีไฟ
ครับ
แอล อี ดี ในตัวอีกด้วยนะคะ
อืม
อ่ะต่อมาเป็นแท่นตัดเทปนะคะ หรือที่เราเป็นแบบพวกสกอตเทปของเรา
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ไว้แบบว่าดึงใช้ได้ อันที่สามนี่มาเป็นแบบว่าแม็กเย็บกระดาษ
ค่ะ
stapler นะคะ อันที่สี่มาเป็นบอกวันที่ calendar วันเดือนปีอะไรว่าไปเปิด on off เลื่อนวันได้นะคะ อันที่ห้ามาเป็นนี่เครื่องคิดเลข
ครับผม
ค่ะ
ร้านสุดท้ายอ่ะ
เนาะ ใช่ ส่วนสุดท้ายนี่ก็เป็นตุ๊ตู่บ้านเรานั่นเอง แต่ว่าทุกอย่างมันรวมตัวกันแล้วออกแบบเป็นดีไซน์ ที่สำคัญเนี่ยยางอันนี้เขาเรียกว่า เอ บี เอสที่เป็นยางทนทานทนความร้อนได้ดี
ครับ
สามารถใช้งานได้นานด้วย
โอ้อุ้มเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงได้รับรางวัล เพราะว่าหนึ่งคือเรียบหรูสองคือมันใช้งานได้หมดเลย
อืม
ครอบคลุม
ใช่
อืม
การใช้งานและสามคือเก็บได้อย่างแบบเป็นระเบียบ
ถูก
ครับ
เนี่ยไม่กินพื้นที่บนโต๊ะเลยเนาะ
สวยงาม
นอกเหนือจากของที่พี่บิมนำมาอัปเดตแล้วนะคะ อุ้มเองก็มีเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือเป็นอ c เซสซอรีแล้วก็ gadget ต่างๆ นานานะคะ ด้านหลังของเรานั่นเอง
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆดูรายการ ไอ ที แล้วรู้สึกว่ามองเห็นไม่ชัดโอ้มันไกลเกินไปที่จะไปเห็นตัวจริง
อ๋อ อืม
ก็สามารถไปได้ค่ะที่งาน B-Trend New Term สอง พันสิบสาม Everyday Play and Learn งานนี้นะคะเขาตั้งใจที่จะทำให้พวกเราเนี่ยสามารถเรียนแล้วก็ทำงานได้อย่างสนุกสนาน
ครับ
ที่นี่มี accessory แล้วก็ gadget เยอะแยะมากมายค่ะ ให้เราได้ร่วมสนุกกัน ใครที่อยากจะไปชมนะคะ ไปได้ค่ะที่ B-Train The Mall ทุกสาขา Emporium แล้วก็ Paragon Department Store ค่ะ งานจะมีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสอง มิถุนายนค่ะ
มาขอบคุณของที่นำมาอัปเดตก่อนดีกว่านะครับทั้งของพี่บีมพี่อุ้มมาจาก
ค่ะ
B-Train ครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องไปค้นหาคนหน้าตาดีกับช่วงนี้ครับ
ค่ะ
So Cool School Now
So Cool School Now เรายังอยู่กันที่โรงเรียนร่วมฤดี International School ได้ยินมาว่ามีกลุ่มแก๊งคนหน้าตาดีร้องเพลงเพราะแต่จะเป็นใครกันบ้างเราไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อตีครับ
ชื่อแผนครับ อีวาน พวกเราเป็นวงจากโรงเรียนรุ่มฤดีนะครับ เป็นเด็กเกรดสิบสองครับ
วันนี้เราจะมาเล่นเพลงชื่อว่า If It Means a Lot to You ของ A Day to Remember ครับ เพลงจะเป็นแบบไหนเรามาชมกันนะครับ
ร้องเพลงได้เพราะโดนใจขนาดนี้ก็ต้องยกตำแหน่ง So Cool School Now ให้ไปเลยครับ
ผมว่านะครับผมเปิดเทอมแบบนี้เนี่ยเราจะต้องมีแกดเจิตสุดล้ำไปอวดเพื่อนๆบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าจะให้เราไปขอเงินคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าจะเก็บเงินเนี่ยมันอาจจะนานไปนิดนึง
โอ
ผม้ว่ามาสนุกกับนี่ดีกว่าครับ กิจกรรมมาม่าแจกล้ำไม่ซ้ำกัน เจ็ด วัน เจ็ด อย่างจากตระกูล Apple นั่นเองครับสำหรับกติกานะครับผมก็ง่ายแสนง่ายครับเพียงแค่คุณเนี่ยนะครับส่งรหัส
ค่ะ
แปด หลักข้างถ้วยมาม่าครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่งไปได้นะครับที่หมายเลขตรงนี้เลยนะครับทุกคนครับส่งไป
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดสิบ วัน เจ็ดสิบ เครื่องไม่ซ้ำกันเลยทีเดียวครับ
ต้องลุ้นเอาไง
โอ้ยไม่อุ้มจะส่งไปทุกวันเลย
เออ
คือมันต้องได้สักเครื่องหนึ่งอะ
ครับ
เลือกแกดเจิตได้เจ็ดสิ่งจากตระกูล
อืม
Apple ถ้าคุณอยากจะได้
ใช่ครับ
iPhone ห้า คุณต้องส่งไปวันที่ระบุนะ
ใช่
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวคุณส่งไปผิดวันเดี๋ยวคุณไม่ได้
ใช่
MacBook Pro กุ้มใจเลย
อยากได้ iPad mini เสร็จปุ๊บต้องส่งวันอังคาร
อ๋อ
เนี่ยเขารู้กัน
อ๋อแปลว่าต้องดูก่อนว่าอะไรส่งวันไหนแล้วถึงจะค่อยไป
ถูกเพราะ
ใช่
ส่งในวัน
เจ็ด
ครับ
นั้น
วันเจ็ดสิ่งจากตระกูล Apple
ตอนนี้เนี่ยเขาลุ้นจับรางวัลกันทุกวันเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
ค่ะ
เก้า มิถุนายนนี้ ถ้าคุณส่งไปแล้วนะครับ มาลุ้นรายชื่อผู้โชคดีได้นะครับ ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มาม่า เลเวอร์ แฟนเพจ นั่นเองครับ
ค่ะ
เกริ่นกันก่อนดีกว่านะครับ เรียกร้องความสนใจนะครับ ช่วงหน้า iSearch มีเรื่องอะไรบ้างครับ
สนใจกันเยอะๆไปเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าช่วงหน้านะคะบิวไป search เรื่องราวของอุทยานการเรียนรู้ของเด็กค่ะที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงระดับโลก
ครับ ครับผม
ที่ชื่อว่าคิดแซเนียเปิดมาแล้วทั่วโลกวันนี้เปิดแล้วที่เมืองไทยค่ะ
ว้าวส่วนของอุ้มนะคะ
เย่
เอาใจเด็กน้อยเช่นเดียวกันค่ะ เป็นวิธีการทำข้าวกล่องที่น่ารักมากๆ และเราสามารถทำเองได้ด้วย จะเก๋ขนาดไหนติดตามชมได้ iSearch ช่วงหน้าค่ะ